นี่
คน อ้าว
อ๋อ ใครวะนะ
สวัสดีครับอยู่กับ HaRoCross นะครับ
เดี๋ยว 68อ่ะ
โอ้เลเวล68ไม่ทราบครับแฮมเมอร์ สงสัยจะชอบมองค้อน
อ้าว เมอร์ ถ้าเป็นฮีโร่ในฮอนนี่ไม่กล้าอยู่กับใกล้มันเลยเนี่ย
<laughs>
แม่งตันอย่างเดียว
คนละแฮมเมอร์ ไปเลยเปล่า let's go
Let's go
อ้าว มีชวน อ้าว อยู่ในช่องเก็บของ นี่ก็อยู่ใน skill
นี่ อ๋อ อ๋อ
ชุดเกราะหนัก
ปืนโคตรเท่อะ
แน่นจุด
เนี่ย
โอเคนะฮะ จะไปปล้นกันแล้วนะฮะ
เอ้า
<laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลย
จะ เถอะ เอา นึกจะไปก็ไปอ่ะ
นี่นะครับ
เอาค้าง
ทุกคนเนี่ย
พอแล้ว
เลเวลเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 40 มาปล้นร้า
เอื้อ ครับ
น <laughs> 2ดาว โอ้ยชีวิต
คุณต้องพูดว่าเลเวลสูงมา40สิ มาเป่าเลเวลสูงนะ กูอะไรผมอยู่ข้างคน
โอเค
นี่เอาชุดไอรอนแมนไปเลยเห็นเปล่า
กูไอรอนแมน
โอ้ อาฮะปืน DLC
ไม่ได้จับเกมนี้มาก็นานโข
อ้าวไม่ใช้มือเล่นนะครับคุณใช้มือจับอ่ะ
แฮมเมอร์ แฮมเมอร์
อ้าว ทำไมเดสก์ท็อปเป็นอย่างนี้ล่ะ
ตอนนี้อยู่หน้าเดสก์ท็อปแล้วครับ
โอเค
อ้าว
เจออะไรครับ กำลังทำงานอยู่เลยครับ ความผิดปกติโครโมโซม
โอเคนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เดอะมอลล์เหรอ มอลล์แคชเชอร์
ครับเดอะโมบางกะปิ
ไม่ใช่ บางแคสิ
อ้าวค้างเดี๋ยว
ค้าง
ค้าง ผมจะลืมตา โอ้โหด่านนี้
ค้าง
คารวะพี่เลย โหแล้วชุด
มีคนเข้าไป
ไม่เอามา
มีคนเข้าไป อ้าว อ้าว
อ้าวโหพี่
ทำ
สเตลดีๆกันหน่อยดิ
อ้าว แล้ว เอ้ย
มาปล้นโว้ย
มาปนโว้ย สเตลที่หน้า
มาปล้นเอ้ย ปล้นนี่การหยุด เมา จอนเมารู้จักว่าจอนใต้เออ
โจร
ถังขยะนี่ทำอะไรได้อะ
ทิ้งขยะฮะถังขยะเอาไว้ทิ้งขยะ เฮ้ยก้มลงไป ลงไป เฮ้ย
ฮ่า
แฮมเมอร์ เอาไปเผาร้านเขาทำไม
What ผมรู้สึกผมเดินอึดอัดตลอดเวลา
เอ๊ะไม่ทราบว่าจุดไฟยังไงวะ
จุดไฟอะ มาคำหอนเลยผมล่ะ
อ้าว come on come on come on มาเฮ้ยหมอบลงไปหมอบลงไป
นั่ง
หมอบลงไป
ซา
ไหนมีอะไรให้ปล้น
ยิงตัวประกันเล่นครับยิงตัวประกันเล่นครับ
เดี๋ยวขอโดก่อน
เฮ้ยตำรวจมาหยุด
อ้าว
หยุดอ๋อ โอ้ยไฟไหม้ น้ำล็อก น้ำล็อกเฮ้ยมันให้เก็บตังค์50,000ไม่ใช่เหรอ
อ่ะเก็บเร็วเก็บเร็ว
จะเผาทิ้งทำไม
อันไหนเก็บ
โอ้ยใครเผาโอ้
<laughs> พี่รู้สึกเหมือนวางเพลิงน้องตัวเอง เอ๊ะสงสัยจะคิดไปเอง อ๋อ
เออ
เฮ้ยรอเดี๋ยวสิ บอกเวทไก
โห
แน่ไม่
ไอ้มาสี่คนโอ้ย แม่งแบบฝึกตำรวจฝึกมาดีนะคุณนะ
อืม <laughs>
นะพี่นะ ออกมาตาย
ออกมาตายฝึกมาดีเกินโอ้ยหมอบลงไปหมอบลงไป
แม่ง จอนี้ไม่ฝึกอะไรเลยครับ
มันฝึกอะไร
แม่งโหดว่ะตำรวจ
ผม แบบว่าฝึกฆ่ามาอ้าวได้
เฮ้ยกูมาปอน อุ้ย
ตอนนี้นี่ยังไม่ได้จังสักบาทเลย
เลยไป50,000ยังไม่ได้อะไรเขาบอกเลย20 นาทีแล้ว
เฮ้ยตำรวจ
อ้าวยิงตัวประกันอีกแล้ว
อย่ายิงตัวประกันสิครัช
มอบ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 เออ พี่ เลเซอร์อะไรวะ
หืม อ้าวโดนเล็งหัวอยู่
มัน
อ๋อยิงผิด
นี่อ่ะหมวกบิน
ยิงผิดยิงพวกเดียวกัน
เอ้า ยิง NPC อ่ะ
ยิงน้องอะไร
เอ้า
โอ้โหโอ้โหแกหมอบลงยืนทำไม
เออ ตีลังกา
อยากสูดดมควันก็ไม่บอก
โอ้พี่ใช้กฎนี้มันไม่มันพี่
ตอน หืม
นี่
ตอน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่ตามมาเนี่ย หยุด
เอาลงไว้ได้
หยุดตัวประกันแบบง่ายๆเลยพี่เดี๋ยวดูนะ
อยู่ตัวประกันฆ่าใช่ไหม
เออ
ยิงไหมยิงเลยล้มทั้งยืนเลย แล้วตอนนี้ได้ตังค์ 19,000
ใช่ ส่วนแบ่งจะได้หลอด
เราได้ตังค์19,000แล้วอ้าวนั่นไงล้มเลยล้มทั้งยืน
ผมยิงไฟมากกว่าไอ้ที่เราเก็บ50,000อีก
เอา เอาจะงั้น มีชั้นบนไหมเนี่ย ไม่มีแล้ว มีสองชั้นเอง ที่จะไปเปิดห้อง เอ้าติดกระจก
มีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลัง มีพร้อมๆกัน
มีชั้นในไหม
มีฉันรักเธอ
เฮ้ยชี้ชาเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง โอ้โห
โอ้ย เออ
ปล้น ร้านหาเพชร
โอ้โหสองโอ้ หมวกบินชอบมาก
1,200เราก็เอา
เฮกช็อตอ้าว อุ้ยอุ้ยตบหน้าสั่น
มีนาสบัต ขโมย ขโมย นี่เขา ผมไม่ได้ขโมยนะ ผมแค่เห็นมันวางไว้อะแล้วผมก็หยิบมาเฉยๆอะ ไม่ได้ขโมยจริงๆนะ
เลยนะ <laughs> อันนี้เขาเรียกไม่ขโมยใช่ไหม
ใช่ ก็เห็นมันวางอยู่
หยิบมาเฉย
หยิบมาเฉยๆ ถ้าจะขโมยกันขนาดนี้ไม่กดเงินในเคาน์เตอร์ออกมาด้วยวะ
พี่ครับถ้าเรื่องจริงนี้พี่คิดว่ามันจะมีตำรวจ40 กว่าคนไหม
ถ้าเรื่องจริงนี่เราตายกันไปแล้วฮะ
ครับ เดี๋ยวว่า40เลยคนเดียวเลยโดนยิงทีเดียวก็
เฮ้ย โอ้
ที่มาชนแล้วครับ
โอ้ มีจากทางหน้าต่างด้วย เฮ้ย อ๋อ นี่นี่นี่ถุงตังถุงตัง
อ้าว จ่าพนมแล้วครับ
แนบ
มาแล้วครับ พี่มีพวกจ่าพนมมาแล้ว
รู้สึกว่าหนักข้างหนึ่งฮะ มาเอากระเป๋าหน่อย
มีพวกจ่าพนมมาแล้วเฮ้ยกระเป๋าอะไร
เอามาเอามา เอามา เอามาจากร้านนั้นกัน
เป๋าหลิว เอาติด เดี๋ยวดิ มันเดินช้า
Come on come on man come on man <laughs>
เราต้องเดินเร็วๆเลย
นี่เดินเร็วเลยเนี่ย เฮ้ย stop มา stop ทำไม come on man เอาเอาเอา เออ
อ้าวอ้าวอ้าว
มีคนจอยมา อ๋อดีเลย
มามีคนจอยมา แล้วมันจอยจนจะจบเลย
<laughs>
มันเหมือนมันได้ส่วนประโยชน์อ่ะ
มันไหลมันไหลเก็บ EP ไป
โอ้โห อันนี้เน็ตเร็วอ่ะเนี่ย
เน็ตนี่เน็ตเร็วแล้วนะเนี่ย
เร็วมากเลย
ผ่านไป20 วินาทีละ
<laughs> นับเวลาเลยเหรอ ผมมั่นใจครับ
อารมณ์แบบประมาณว่าแบบ กำลังจะหนีอ่ะ กำลังจะหนีแล้วแบบ
แบบ
stop ไว้อ่ะ
เหมือน มึงก็ ดูแผ่นซีดีแล้วแบบเดินแม่ปิดอ่ะ
<laughs> โดนแม่ปิดด้วยนะ เครื่องแม่ด้วย
เฮ้ย
เครื่องยันลูกบวช
โอ้โห คุณเข้ามาทีนี้ใครเข้ามาทีนี้แหลกเลยเนี่ย สุดหมดอีก Reloading
On the ground เอ้าหมอบลงไป กับพื้นอ่ะโอ้โหมาทำไมเยอะแยะเลย
รู้เปล่าเราเป็นสี่คนที่แบบ
มากันทั้งกรมตำรวจกันเลยทีเดียว ไม่ยิงไม่ค่อยจะโดน
เฮ้ยยอมได้แบบขนมอ่ะ
ยิงไม่ค่อยจะโดนนักเท่าไหร่
นี่บูบูบู
โอ้ลุยเลยบูบูทั้งทีแล้วเดินผ่านไอ้ตัวนี้ด้วยนะ
โอ้ ลุยเลย แลมโบ้ ทำไมรู้สึกไม่มีบูเฮาเซอร์เลยล่ะ
ตัง
ไม่เนี่ยไอ้อ้วนไม่มี
28,000 อยู่เลยอ่ะ ไม่ได้เอาที่เจาะไอ้นี่มา
อ้าว บอกให้เอา50,000ไม่ใช่เหรอ
มีเครื่องเจาะ ATM ไหม
ไม่ใช่มันต้องมีอีกอะดิ
มีเครื่องเจาะ ATM ไหม
ผมมีครับแต่ไม่ได้เอามา
เอ้า งามไส้
เอ้ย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 ช่วยกันหาหน่อยแล้วช่วยกันหาตังค์หน่อยแล้ว
เอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เป้าอยู่แถวนี้เปล่าถูก
หาตังค์เหรอไอที่น้องแบกอยู่ไง
นักเดาอยู่แล้ว
ไอที่น้องแบกอยู่แหละที่เรียกเป่าตังค์
<laughs> เป๋าหลุยครับ
หลุย
รู้จักเปล่า ยี่ห้อแบรนด์ อันนี้เป่าหลิว คนเดียวอย่ารอดอย่าให้มันรอด
มวยเล่า
แล้วคุณเผาทำไมแล้วผมจะเก็บตังค์ไง
เอะอะกูเผา
เผาแล้วพังร้านยังไม่เก็บตังค์ อย่างชีวิตนี่ มันดูเด็กไหล งอ
นักลุยเพลิง
อุ้ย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 
และนี่คือนักลุยเพลิงมือฉมังครับโอ้โหโอ้ยโอ้ยโดนเผา แง่
อ้าว แต่พี่บอก50,000เลยทำไมแค่นี้มันมาแล้วอ่ะ
ตอนนี้เราเก็บตังค์ได้28,000
เอาเอ้ยเอ้ยมันไม่เก็บตังค์
อ้าวอ๋อเครื่องบินมารับแล้ว
ส่ง SOS ไป
หลังจากแบ่งตังค์กันได้แล้วนะครับได้คนละ50,000นะฮะ เอาไปซื้อนมลูก
เลยครับเบลแม่งเลยถีบแล้ว
กระดิกมานิดนึง
50,000นี่แม่งภูมิใจมากเลยครับ แบบ อย่าเพิ่มไปดีกว่า นี่เวล80แล้วโหแม่ รี skill 2 รอบด้วยเอาลายแล้วเนี่ย
โอ้โห
เลยนี่
เสือเจียนสิง
อ้าว เขาจะออกก็ออก
โอเคนะฮะจบกับการลุยมั่วซั่วกันไปแล้ว
เฮ้ยอย่างกับบอยแบนด์
<laughs>
หมดตัวตามเหลา
โอเค เฮ้ยหน้าแลมโบ้
ว้าวแลมโบ้
นี่ก็จะเฟี้ยวเกินไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยเจ้า เจนสัมผัสได้ว่าเจนมีหน้ากากอาเบะ
มีไม่ว่าในมือถือไพ่อยู่ด้วยนะ ไปเล่นป๊อกเด้งที่ไหนนี่ โอเค
ป๊อกเด้งสองดอก เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเยอะเลยกะ เอ้า
นะ
เงียบ
หน้านี่แบบว่า ถ้าไม่เกรงใจนี่ อยากเอารองเท้าฟาดหน้า แบบว่าชุบน้ำให้เปียกแล้วผ้าใบเตะให้จนแห้งอ่ะ
โหดเกินแล้วครับ ไปไปไปจบรายการจบรายการ